สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สิงห์บุรี มาดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะคะ one day trip สิงห์บุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองรองเนาะ ไม่ค่อยมีคนมาสักเท่าไหร่ ก็มาดูกันว่าจะมีอะไร ทำกันเนาะ ไปดูกันเลย
ที่แรกนะคะเราจะมาที่วัดพระนอนจักรศรีวรวิหารนะคะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะที่มีพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนเนี่ยใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามของประเทศไทยเลย
อันนี้ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ด้านในกันค่ะ อันนี้จะเป็นองค์จริงด้านในนะคะ ยาวมาก ยาวไปถึงตรงนู้น ภายในโบสถ์นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ มีแบงค์เก่าด้วย มีแบงค์ มีของเก่าเพียบเลยค่ะ พนมนรสิงห์และเทวดา อันนี้จะเป็นจานลายน้ำทองนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้าค่ะ นี่จะเป็นชุดชา
ด้านนอกนะคะจะมีตลาดต้องชมนะ อย่าลืมแวะมาซื้อของกันได้นะคะ ไปกันต่อ มาต่อกันที่วัดโพเก้าต้น เป็นสถานที่ที่วีรชนชาวบ้านบางระจันนะคะ ใช้เป็นที่มั่นในการต่อต้านพม่าที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานะคะ วัดนี้จะมีความเก่าแก่และความศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ
เมื่อคนบาปมาวัด ร้อนอีกแล้ว ทุกคน เดี๋ยวเรา เราเข้ามาไหว้หลวงปู่ธรรมโชติกันค่ะ
หรือเรียกอีกชื่อว่าหลวงพ่อยิ้มนะคะ เป็นที่พึ่งของชาวบ้านเมื่อยามเกิดศึกสงครามค่ะ และยังเป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดสิงห์บุรีมาอย่างยาวนาน โดยเชื่อกันว่าถ้าได้มาบนบานกับหลวงพ่อยิ้มแล้ว เมื่อสมใจปรารถนาจะต้องมาแก้บนด้วยการหาบน้ำมาเติมในสระ เมื่อก่อนนะคะ ชาวบ้านเนี่ยจะเรียกวัดนี้ว่าวัดไม้แดง เพราะภายในวัดเนี่ยจะมีต้นไม้แดงขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ และยังมีความเชื่อกันอีกว่าไม้แดงเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเคยมีไม้แดงอายุมากกว่า สองร้อย ปี ยืนต้นตายอยู่ภายในวัดอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสระน้ำที่เขาหาบน้ำแก้บนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันไปดูกันค่ะ
เมื่อกราบสักการะเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่จะมาแก้บนนะคะ อันดับแรกเลยคือเราต้องไปเอาอุปกรณ์กันก่อน โดยทางวัดนะคะจะมีถังน้ำและไม้หาบให้เลือกเอาได้เลยค่ะ เมื่อร่างกายพร้อมแล้วก็ไปตักน้ำที่บ่อกันเลย ระยะทางจากบ่อตักน้ำไปยังสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนทางเนี่ยก็จะเป็นพื้นปูนต้องค่อยๆเดินนะคะ ระวังลื่น
อันนี้จะเป็นศาลวีรชนชาวบ้านบางระจันนะคะ
ตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันนะคะ จะอยู่ภายในวัดโพเก้าต้นเลยค่ะ ภายในตลาดนะคะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะแต่งตัวย้อนยุคให้ฟีลแบบสมัยโบราณเลยค่ะ เดินมาสักพักก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวสูตรคุณย่ามาทานกันค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะทุกคน มองไม่เห็น มาเที่ยวคนเดียวครั้งแรก ก็จะเก่งๆหน่อย เขินๆนิดหน่อย หืม
วันที่เราไปนะคะ มีประกาศว่าจะมีน้องๆเนี่ยมารำให้ดูด้วย เราก็เลยไปดูกันค่ะ
ธูปเทียนดังแสงเทียนชัย ดอกกล้วยไม้ กราบบูชา กราบบารมี บุญญาฤทธิ์ เลื่องลือ
หากใครแวะมาไหว้พระที่วัดโพเก้าต้นนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ตลาดบ้านละจันกันด้วยนะคะ ไปกันต่อ เรามาต่อกันที่ไร่สิงห์เกษตรนะคะ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
ร้อนมากทุกคน แดดแรงมาก สิงห์ปะจ๊ะ ไม่ใช่สิงคโปร์นะจ๊ะ สิงห์บุรีจ้ะ ร้อนมาก สวยนะ ว่าไม่ได้ ร่มรื่นอยู่จ้า ร้อนมาก แต่ว่าน่ารักมาก แต่สวนนี้น่ารักมาก ตรงนี้ด้านนี้มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ด้านข้างสนามเด็กเล่นนะคะ ก็จะมีร้านขายต้นไม้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีขายพวกอุปกรณ์ เอ่อ กระถางต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะ
เอาดีๆ สิงห์บุรีก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย ไว้คราวหน้าจะไปไหนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ